โอ้ สวัสดมาลูกนี้ครับผม ยกมาแบบนี้หายครับผมโอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โทรศัพท์อีกเครื่องแบตหมดนะครับผมโอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
7-3
โอ้ออกเยอะนะครับผมลูกนี้
แต้ม3-7
3-7นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม โทรศัพท์อีกเครื่องแบตหมดนะครับผมต้องขออภัยชาร์จไม่เข้านะผมโอ้โหเตะ ชาร์จไม่เข้านะครับผม โอ้
แต้ม7-3
ตอนที่7-3นะครับผมเสิร์ฟวัดมาลูกนี้ครับผมยกมาแบบนี้ ติดเกี่ยวซุปเปอร์กิฟ แก้ไข ยก2มาแบบนี้หายครับผม สุดยอดนะครับผมตะกร้อคู่นี้ครับผมต่อครับผม โทรศัพท์อีกเครื่องแบตหมดนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมโอเค
แต้ม3-7
ตอนที่3-7นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีมาลูกนี้ ยกมาแบบนี้โอ้โหโปเต้ ออกนะครับผม ลูกนี้ออก โอ้โหน่าจะล็อกกันนานนะผมตะกร้อคู่นี้ครับผม
แต้ม7-3
ต่อที่7-3นะครับผมมาดูเกมเสิร์ฟของซุปเปอร์กิฟเสิร์ฟวัดช่องกลางครับผมลูกนี้ ยกมาแบบนี้พี่ดูนเตะออกนะครับผมลูกนี้โอ้โห แชร์แล้วครับผมสวัสดีครับ โอ้ ต้องขออภัยครับพวกกี้ครับผมโอ้โหคนดู400คนดู แบตหมดนะครับผมแบตอีกเครื่องหมดนะครับ นี่สำรองครับผม โทรศัพท์มี2เครื่องครับผมมันชาร์จไม่เข้านะครับผมอีกเครื่องหนึ่งครับผม อันนี้เครื่องนี้ครับผมแบตเต็มนะครับผม ฮะ no นั่งรอ
พร้อม ปากด้านเปลี่ยนแดนครับเรื่องได้
มานะครับผมเปลี่ยนแดนนะครับผม นี่ เรา อัดประมาณ5 นาทีผมเอาแต่โปเต้เตะ
ไม่ต้องลบใช่ไหมพี่
ไม่แค่ถ้าโปเต้เตะก็เตะเสร็จต้องไว้ เราเอา
ของผมมันตัดเลยอ่ะ
มันตัดเองเลย
ถ้าผมกด stop เป็นวิดีโอใช่ไหมผมถ่ายไปอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม พอผมกดหยุดปุ๊บอย่างนี้เฮ้ยมันก็บันทึกเลย
เปลี่ยนส่ง
มันไม่ stop
ต้องเป็นช็อต
ครับเป็นช็อตช็อตช็อตไป ไม่งั้นผมอัดยาวแล้ว
อ๋อ สู้ๆครับ ก่อนปากน้ำด้วยนะครับผม
แต้ม3-8
ดูเกมเสิร์ฟครับผมพี่โดนนะครับผม โอ้กิฟ โอ้ยก แก้ไขมาลูกนี้ ยกมาแบบนี้ หายครับผม โอ้สุดยอดมาก ฮะ ฮะ เราจะเตียงคืนเนาะ ฮะ มันเด้งเหรอ มันเด้ง คู่ไทย
4-8
มาดูเกมเสิร์ฟนะผม
อันนี้อีกโดน อันนี้อีกโดน
เสิร์ฟวัดมากิฟ ยกมาแบบนี้น้องโปเต้ โอ้หายครับผม
เนี่ยได้พูด
ดีมากครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดี
แต้ม
ที่เข้ามารับชมนะ
8-4
ตอนที่8-4ครับผมซุปเปอร์กิฟนะครับผม วัดไปช่องกลางลูกนี้มีปัญหาครับผมลูกนี้ยังเตะแก้ไขดีโปเต้ครับผม ดูเตะลูกนี้ครับผม
แต้ม
โอ้โหสุดยอดนะครับผม ฟิตจัดนะครับผม น้องโปเต้ ฟิตนะแน่อดอดอด
แต้ม9-4
ต่อเสียผมรู้วัดมาหน้าซ้ายลูกนี้ โอ้โหลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
หาย
แต้ม4-9
4-9นะครับผม เกมเสิร์ฟตัดมาเบาๆลูกนี้กิฟโอ้โหลูกนี้ หายครับผม
เปลี่ยนส่ง
ไม่เหลือ
แต้ม9-4
Thôi một tự hỏi hả đấy
เปลี่ยนส่ง
เธอแล้ว ก่อนที่4-9โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดี โอ้โห ไม่เข้าใจกันนะครับผมสำหรับลูกนี้ครับผม5-9นะครับผม มาลูกนี้ครับผมโอ้โหกิฟยกมาแบบนี้ หายดีครับ โอ้ ดีมากครับผม น้องโปเต้ครับผม เดี๋ยวจะตัดไฮไลท์ให้ชมนะครับผมสำหรับ น้องโปเต้ครับผม9-5ตามหวย โกก้อยสลับเนี่ย 5-9นะครับผม ดูทีมงานประเวศนะครับผม ดูเสิร์ฟวัดมาลูกนี้ ยกแบบนี้ รอรับได้เลยครับผมโอ้ ฮะ ก่อนที่9-5นะครับ ตัดหยอดนะครับผมลูกนี้ ยกมาแบบนี้รอรับนะครับผมโอ้โห เตะดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับทีมงานประเวศเดินสายนะครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามชมคู่เอกในรายการนะครับผม ระหว่างนะครับผมเสกสรรนะครับผมท็อปจันนะครับผมปะทะทีมงานเจ้าบ้านเฟส7นะครับผมกับซุปเปอร์กิฟกับน้องโปเต้ครับผม กิฟ ยกเอง โอ้โหลูกนี้พลาดเองนะครับผม ลูกนี้พลาดเอง ฮะ ว่างเลย
แต้ม6-9
จับกล้องตรงกลางหน่อยครับโอ้ไม่รู้ว่าตรงกลางครับผม พื้นที่มันแคบนะครับผมพื้นที่ไลฟ์สดแคบนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอ้ได้แค่นี้ก็โหก็ดีแล้วนะครับผม พื้นที่มันแคบนะครับผมได้แค่นี้ครับ
แต้ม
พยายาม จะทำให้มุมมันสวยๆครับผม แต่มันได้แค่นี้ ว้ายเตะ หายครับผมลูก
แต้ม6-9
ข้อที่6-9นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟมาผมของทีมงานประเวศวัดมาลูกนี้ครับผม กีบยกมา โปเต้ โอ้โหเตะลูกนี้ โอ้
แต้ม9-6
ข้อที่9-6นะผมลูกเมื่อกี้โอ้โห
แต้ม6-9
ข้อที่6-9นะครับผมดูทีมงานพี่ตาไปดิ เสิร์ฟโอ้ลูกนี้
15แต้มไม่อยู่ แต้ม9-6
ข้อที่9-6นะครับผมเกมเสิร์ฟ วัดช่องกลางลูกนี้มีหลุดมีแตกให้เห็นนะครับผม โอ้ เป็นแทนเป็น10-6นะครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม
แต้ม10-6
ข้อที่10-6นะครับผม โอ้โหเสิร์ฟโปเต้ ยกมา ไม่ข้ามนะครับผม โอ้ โปเต้โอ้โห เตะเป็นก็ต้องเสิร์ฟเป็นนะผมโปเต้ก็เสิร์ฟดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับน้องโปเต้ครับผมโอ้นานๆจะเห็นน้องโปเต้เสิร์ฟฟรีนะครับผม ไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมเห็นได้เสิร์ฟแปรนะครับผม
15แต้มไม่อยู่
แต่ไม่มีดิวนะครับผม เป็น11-6นะครับผม
แต้ม11-6
11-6นะครับผมโปเต้เสิร์ฟวัดมาโอ้โหเสิร์ฟดีลูกนี้ยกมาแบบนี้ โอ้โหหายครับผม โอ้โหเสิร์ฟดีครับผมโอ้ พี่นนท์โอ้โหยัง เกี่ยวขวามาได้นะครับผมลูกนี้
แต้ม 6-11
6-11ครับผม กิฟโอ้โห โต ติดเกี่ยว ยกมาแก้ไขโอ้โหลูกนี้ไม่เหลือครับผม ลงครับผม
11 6
สุดยอดนะครับผมน้องโปเต้ครับวันนี้ครับผม ฟิตมากนะครับผมน้องโปเต้ครับผม
แต้ม11-6
11-6โอ้โหช่องกลางครับผม
ได้แต้ม
เสิร์ฟดีเหมือนกันนะครับผมน้องโปเต้ครับผมโอ้ โห ลูกพุ่งแรงมากเลยนะครับผมน้องโปเต้ครับผมเสิร์ฟครับผม
พร้อม แต้ม12-6
12-6โอ้โหออกครับผม
แต้ม6-12
6-12ครับผม วัดหมาลูกนี้ครับผมกีบยกไป หายครับผม โอ้ยังเตะไม่พลาดเลยนะครับผมน้องโปเต้นะครับผมโอ้ พี่ดมพี่ดมพี่ดม พี่ดมกิ่งแก้วพี่ดม หลบกล้องให้ผมแป๊บหนึ่งครับ มันบังเต็มเลยเต็มหัวเลยขอบคุณครับ บัง โอเคครับผม <laughs> ใครเตะคู่ต่อไป
แต้ม
ยังไม่รู้เลยครับออฟ
6-12
คู่ต่อไปน่าจะเป็น พม่าหรือเปล่า
เปลี่ยนส่ง
ใช่เหรอ
ที่
แต้ม12-6
เมื่อวานมันยัง ยังหายยังถามว่าหาย
บอกว่ามะเร็งหาย
เปลี่ยนส่ง
เออ นี่ดูเมื่อกี้เลยเนี่ย
เมื่อวานยังแถลงการอยู่พี่ ครับมะเร็งหายแต่เป็นอะไรนี่แหละ
โอ้โหตัดหยอดลูกนี้ครับผมโอ้โห
ฮาเลย
แต้ม12-6
12-6
ครับ
โอ้โหลูกออกครับผม น่าจะเก็บแรงนะครับผมซุปเปอร์กิฟต์น่าจะหมดแรงนะครับผม ดูเกมเสิร์ฟของนนท์ประเวศนะครับผม
แต้ม 6-12
6-12นะครับ ว้ายลูกนี้เสิร์ฟได้ข้ามครับผม
เลิก
และเป็นซุปเปอร์กิฟต์นะผมเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างครับผม
แต่วัยรุ่นเนาะ ครับ
แต้ม
รู้เลยสายเสียบ
12-6
2-6
สายเสียบเลยล่ะ
โอ้โหเสิร์ฟวัดไปลูกนี้ครับผมยกมา โอ้ยัง แก้ไขดีลูกนี้ครับผม ล้นไปหน่อยครับผม โอ้ผลคู่เสพหน่อยครับยังไม่เตะนะครับ
แต้ม 6-12
เต็มเฟซเลย ทั้งไอ้ยังโอมทั้งพี่ตูน
ยกมา โอ้แบบนี้ หายทุกลูกนะครับ
แต้ม12-6
12-6 กิฟต์เขาโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ยกมาแบบนี้ก็โอ้โหหายครับผม
คู่ต่อไปจะเป็นพี่ต้น ต่อ2-1ครับ ขาแก่
พูดต่อ
กับขาสวยสวย2-1แล้วก็ต่อด้วยคู่เอกในรายการระหว่าง
อ๋อ
อดีตทีมชาติพิเศษพี่ท็อปพบกับ
คู่ต่อไปน่าจะเป็น
โปเต้โคราช
หัวหน้าต้นนะครับผมต่อ 2-1 แล้วจบจากหัวหน้าต้นก็เป็นคู่เอกในรายการเลยนะครับผม
แต้ม6-12
6-12นะครับ เสิร์ฟไป เบาๆแบบนี้รอรับได้เลยครับผม ติดเกียวครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับผม
แต้ม12-6
12-6นะครับผม โอ้โหเช็คหน้าขวาลูกนี้ครับผม
แต้ม
มีหลุดมีแตกให้เห็นเหมือนกันนะครับโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากกิฟนะครับผมไล่เส้นดีมากครับผม นะนี่
แต้ม13-6
3-6นะครับผม โอ้โหลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เช็คไปจุดเดิมแต่ออกนะครับผมโอ้ ดุนสู้ๆน้องครับผมแอดฝากบอกว่า หน่อยคิดถึงโอเคครับผมเดี๋ยวฝากบอกให้นะครับพี่เล็ก
แต้ม 6-13
มาต้องหลักเอง เตะเองแก้ไขไว้ลูกนี้ยกมาเบาๆแบบนี้ก็ไม่เหลือครับผมโอ้
แต้ม7-13
7-13เสิร์ฟโอ้โหกิฟยก หายครับผม
เปลี่ยนส่ง แต้ม13-7
13-7นะครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ ถือว่ากิฟโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับผมลูกนี้ โอ้ หน้าซ้ายของพี่ดุลนะครับผมลูกนี้กิฟโอ้โห เสิร์ฟทะแยงนะครับผมลูกนี้ ทะแยงตัดหน้าซ้ายลูกนี้ครับผม แต้มเดียวเกมนะครับผมดูครับเกมเสิร์ฟของซูเปอร์กิฟนะครับผม
แต้มเดียวเกม14-7
14-7โอ้โหเสิร์ฟ เกมนะครับผมเป็นฝั่งซูเปอร์กิฟนะครับผมเอาชนะไปนะครับผม โอ้เราวะ โอ้ สุดยอดนะครับผมเดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆสนามในสนามอมตะนครเฟส7นะครับ เดี๋ยวโอ้โหสุดยอดมากครับผม เดี๋ยวโอ้โหลังไหลครับผมในสนามเฟส7นะครับผม เยอะมากครับผม
เป่าสองลูกนะเมื่อกี้คาถาพี่ไง
โอ้โห สุดยอด นี่ก็เป็นน่าจะเป็นทีมงานบ้านบึงหรือเปล่าครับผมโอ้โหทีมงานบ้านบึงครับผม โอ้โห นี่ก็เป็นพม่าครับผมนี่สออูนะครับผมที่จะเดี่ยวน่าจะมีเดี่ยวครับผม
คู่นี้จะเป็นหนูหน้าต้นต่อ2-1ระหว่างฝ่ายเดียว
บรรยากาศรอบๆสนามนะครับผม ยอด พี่หนักนะครับผมพี่หนักเรานี่เอง น้องโปเต้ไปไหน ไหนมาถ่ายรูปก่อน เอ้าน้องโปเต้ไปไหนเมื่อกี้ มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปแป๊บนึง เดี๋ยวเขาจบไลฟ์สดกันนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชม